สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับช่อง TAKZOBYE นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้งาน ในส่วนของ config นะครับสำหรับ meeta_selldrug นะครับตัวที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับถูกพัฒนามาจาก meeta_selldrug นะครับ มานั้นผมก็นำมาพัฒนาต่อนะครับก็เพิ่มไป เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใช่ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับแต่ก็บางคนนะครับได้ซื้อไปนะครับก็งงนะครับว่า config ตรงนี้ยังไงอะไรยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานเลยนะครับ เราจะ ไล่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือคีย์ด้านบนนะครับ ทุกคนก็จะได้รับคีย์ของท่านไปนะครับใครที่อันนี้คือต่อให้ท่านเอาคีย์นี้ของผมไปใช้นะครับก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะ sync กับ ไอ พี อีกทีหนึ่งนะครับ ไอ พี เครื่องเรานี่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วน doc ไอส่วน docs dot takzobye dot com ผมกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ น่าจะไม่เกิน น่าจะประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภานะครับน่าจะได้ใช้งานนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกเรามาดูเลยครับ config command to sell นะครับก็คือเราตั้ง command เพื่อที่จะใช้นะครับ อย่างเช่น ผมตั้งเอ่อ นี่นะครับ sell อะไรอย่างนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะเปิดใช้งานการขายนะครับอันนี้คือ config open button นะครับ ก็คือเราไม่ต้องใช้ command ก็ได้แต่เราใช้เป็นปุ่มนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะให้ปิด for ไปนะครับเพราะว่าสมมติถ้าเราเปิดมันก็ไม่มันก็คือการเราเปิด loop อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับก็ทำให้มันหน่วงเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้แค่ sell นะครับแล้วนี่ก็คือเราเลือกคีย์นะผมแนะนำให้เป็นปุ่ม N นะครับที่ผมแนะนำเป็นปุ่ม N นะครับหนึ่งเลยมันเป็นปุ่มเอาไว้พูดนะครับแล้วก็เวลาเราขายยา มันก็เราก็แทบจะไม่ได้ใช้ปุ่ม N อยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ อธิบายไงต่อแล้วก็คือเวลาปุ่ม N นะต่อให้เราอยู่ใกล้กับเพื่อนเราหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นการกดแบบ toggle นะครับก็คือกดครั้งเดียวนะครับ แต่เราไม่ได้กดค้างแบบเหมือนตอนเราพูดนะครับ config font นะครับก็คือเราใช้ฟอนต์ไทยนะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ key to sell นะครับอันนี้คืออะไรนะก็คือปุ่มที่มันจะโชว์ เวลาเราไปขายนะครับ นี่นะครับปุ่ม E ตรงนี้นะฮะ ก็คือเราต้องกดปุ่ม E เพื่อที่จะขายนะครับส่วน text อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ปุ่มเพื่อที่จะขายนะครับอันนี้ก็คือข้อความนะครับ return อันนี้ก็คือ City of Point นะครับ ก็คือกำหนดจุดขายเฉพาะนะครับ ส่วน distance from city ก็คือเอ่อรัศมีนะครับ เป็นแบบวงกลมนะครับ config cop request to sell นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อทางฝั่งของต้องการตำรวจกี่คนนะครับ ต่ออืมต้องการตำรวจจำนวนกี่คนนะฮะ แล้วก็ face cop percent ก็คือเปอร์เซ็นต์ในการ เอ่อเขาเรียกอะไรอะส่งใบหน้าให้ตำรวจนะครับ แล้วก็ call cop after success นะครับ อันนี้หลายคนก็ค่อนข้างที่จะงงนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเข้าไปด้วย แจ้งตำรวจถ่ายรูปเดี๋ยวก็คือ call cop after success นะครับ ก็คือเราจะมันจะแจ้งตำรวจด้วย ไม่ว่าเราก็คือถ้าแปลตามตรงแล้วก็คือโทรหาตำรวจหลังจากขายได้สำเร็จนะครับ ผมตั้งค่า default ให้มันเป็น false นะครับ เป็น false นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่คนเขาก็คือขายได้ก็คือไม่แจ้งตำรวจ แต่ถ้าขายได้ เอ้ย แต่แต่ถ้าขายไม่ได้ก็จะแจ้งนะครับ แต่สมมติบางคนเผื่อเขาต้องการใช้นะ ผมก็เลยทำมารองรับเฉยๆ แล้วนี่ก็คือ E S X show notify นะครับ ก็คือเป็นการ show notify ซ้ายล่างนะครับของ E S X นะครับ นี่อย่างซ้ายล่างนะครับ ก็คือโชว์นะครับ ก็เผื่อบางคนไม่ต้องการนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากนะครับ ก็ปิดๆไปซะ มันก็จะได้ลดการใช้งานลงไปอีกนะครับ ส่วน call เอ่อ call police message นะก็คือคือบางคนก็ต้องการที่จะปิดไว้นะ เพราะว่าบางทีมันส่งข้อความหาตำรวจเยอะเกินไปทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือข้อความมันเยอะนะครับทำให้โทรศัพท์มันมันใช้งานไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น Scotty Alert นะครับ Karubi Alert แล้วก็ตัว Max Alert นะครับ ตัวนี้ก็คือมีคนขอมานะครับเขาขอมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมก็เลยทำให้นะครับ ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าสคริปต์มันก็เข้ารหัสไว้นะครับเพราะว่าแล้วลูกค้าก็ไม่สามารถมาแก้ไขได้นะครับ ผมก็เลยต้องทำมารองรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ success animation time ก็คือขายได้แล้วเต้นนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือผมตั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ เออผมตั้ง เออเขาเรียกอะไร animation ไว้แล้วนะครับ ผมตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือตั้งแค่เวลาเอานะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่เวลาตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ใส่คูณให้กับ second นะครับ หรือว่าใส่ดีวะ เอาใส่ก็ได้นะครับ second เนาะเราก็จะได้อันนี้ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวผมตั้งค่าเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เต้นนะครับ ก็ให้ใส่เป็นหนึ่ง ให้ใส่เป็นหนึ่งและลบคูณ second ออก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างอันนี้คือยังไงก็คือแบบนี้นะก็คือลบออกแบบนี้นะครับ จบเนี่ย มันนั้นเนาะสำหรับถ้าเราไม่ต้องการให้มันเต้นนะแต่ถ้าเราต้องการให้มันเต้นเราก็ใส่คูณ second ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจำนวนเวลาเนี่ย Success Animation Dict นี่ครับ จะอธิบายยังไงนะฮะ ก็คือแต่ละ Animation มันก็จะมีสมมุติผมเลือกมาหนึ่ง Animation นะมันก็จะมี Animation ย่อยลงไปอีกนะครับแต่คนที่ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวลองไปหา ทางฝั่งของเว็บ จี ที เอ ดูนะครับ Default Freeze นะครับ ตรงนี้นะครับบางคนก็งงนะฮะ เดี๋ยวผมเขียนเพิ่มไว้นะครับ ถ้า ใช้ MyTick ต้องปิด ตัวนี้ต้องปิด default freeze นะครับ โอเค ยังไงนะครับ default freeze นะก็คือการตั้งค่าให้มันแช่แข็งนะครับ หรือคือการล็อกขานั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็คือปรับเป็น true กับ false นะครับ config freeze time อันนี้ก็คือเวลาในการล็อกขานะครับ MyTick นะครับ ที่ผมอธิบายว่าต้องปิดนะถ้าใช้ MyTick คือยังไงนะก็คือ MyTick มันจะมีฟังก์ชันการ freeze ของมันอยู่แล้ว นะครับ เราเลยไม่ต้อง เพราะว่าสมมุติถ้าเรามาเปิดอันนี้อีกนะก็คือมันจะเป็นการ freeze ทั้งธรรมดากับ MyTick นะก็คือเป็นการ freeze สองรอบนะครับ โดย ไม่มีเหตุผลใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้นะครับ แต่ว่า freeze เหมือนกันนะครับ ก็แค่ แต่ถ้าเราใช้ MyTick เนี่ยก็คือ เราก็ต้องมาเขาเรียกอะไรอะ มาปิดตัวนี้นะครับ สมมุติผมอันนี้ก็คือใช้ไม่ได้ใช้ MyTick นะครับ สมมุติถ้าเราใช้ MyTick เราก็ปรับตรงนี้เป็น false นะครับ นี่เป็น false ปุ๊บแล้วตรงนี้ก็ปรับเป็น true แค่นี้แล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะไม่ถูกทำงานนะครับ มันก็จะมาทำงาน freeze ตัวนี้แทน นี่ฮะ ปรับให้มันเป็นเวลาเดียวกันนะครับ MyTick Label อะไรนะครับ คือ MyTick ผมจะทำไว้ให้เฉพาะการ reject นะครับ ผมจะไม่ทำไว้ให้สำหรับการขายนะ เพราะว่าเวลาในการขายเราตั้งแป๊บแค่แป๊บเดียวนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอเค อันนี้ก็คือข้อความนะครับที่มันจะขึ้นตลอดนะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ Animation Dict อันเดียวกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือลงเบื้องเบื้องลึกลงไปอีกนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ MyTick use while dead นะครับ ก็คือ ต่อให้เราตายนะครับ การดำเนินการ ของหลอด MyTick หรือหลอด process นะครับ มันก็จะยังทำงานต่อนะครับ MyTick can cancel ก็คือเราสามารถ cancel ไหม สามารถยกเลิก การ เราสามารถยกเลิกหลอดทิ้งได้ไหมนะครับ อันนี้ก็คือ false นะครับ ก็คือ false ก็คือยกเลิกไม่ได้นะครับ Mythic disable movement นะครับ ปิดการขยับปรับเป็น true นะก็คือถูกต้องนะครับ Mythic ก็คือการขยับรถนะครับ ก็ปรับเป็น true นะครับ Mythic disable mouse นะครับ ก็คือปิดการใช้เมาส์นะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่นะครับ ส่วน disable combat ก็คือการใช้งานอาวุธนะครับ แล้วก็ progress bar นะครับ ตรงนี้ progress bar สำหรับคนที่ใช้สคริปต์ progress bar แบบนี้นะครับ แบบเดี๋ยวผมเอาหาให้ดูก่อนนะครับ progress bar มีป่าวะแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการ export แบบอ่าเดี๋ยวผมเปิด readme ให้ดู คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนที่ซื้อสคริปต์ของของผมไปนะครับ ใช้งานได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ มันมีฟังก์ชันที่ท่านอยากใช้นะครับ แต่ท่านใช้ไม่เป็นแล้วผมก็ทำมารองรับให้แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะฮะคู่หนึ่งนะครับโอเคนะครับ ก็การ Export นะครับของ Progress Bar เราต้องดูนะครับว่าสคริปต์ของของ Progress Bar ของเราเป็นแบบไหนนะตัวแต่ตัวที่ผมเอามาใช้ในตอนนี้นะครับ ก็คือมันจะ Export แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ต้องดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ Open นะครับ ก็คือผมปิดไว้นะ แต่ถ้าเราต้องการเปิดเราก็ปรับเป็น True โอเคนะครับ เผื่อบางคนยังงงนะฮะถ้าเราเปิด MyTick นะครับ เราก็ต้องปิดตัว Progress Bar นะฮะ แต่ถ้าเราเปิด Progress Bar เราก็ต้องปิด MyTick นะครับ เข้าใจตามเข้าใจตรงกันเนาะ อันนี้ก็คือ time to show นะครับ ก็คือเวลาที่มันจะโชว์ที่หลอดนะครับ อันนี้ก็คือข้อความนะครับ แล้วก็สำหรับพิเศษนะครับที่ผมอัปเดตล่าสุดให้ทุกคนที่ใช้นะครับ ก็คือสามารถตั้งค่าการ reject เฉพาะไอเทมได้แล้วนะครับ แต่ก่อนก็คือจะ reject ได้เฉพาะเอ่อก็คือ reject รวมเลยนะ ไม่ว่าจะไอเทมไหนๆก็ reject แบบเดียวกันนะตอนนี้ผมทำให้มัน reject เฉพาะไอเทมแล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งราคาแบบยิ่งตำรวจเยอะยิ่งได้ราคาเยอะนะครับ ก็คือราคามันจะคูณกับจำนวนตำรวจเลยนะครับ โดยเราปรับเป็น true กับ false นะครับ แล้วมีอะไรอีกเลยก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับที่ผมทำมาอัปเดตให้ทุกคนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบายกับผมสวัสดีครับ ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ Discord ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ